ภาพจำของเราที่มีต่อนักแสดงตลกอาวุโสท่านนี้ คือชายชราร่างสูงโปร่ง ผมหงอกขาวโพลน ไว้หนวดปกริมฝีปาก สีขาวไม่ต่างจากเส้นผม มักแสดงเป็นตัวประกอบ หรือตัวตลกคู่กับอดีตภรรยา ป้าตุ่มหรือป้าเขียดนภาพรหงสกุลบ่อยๆ ด้วยบทของชายชราที่กลัวเมียจับใจ สร้างรอยยิ้มให้ผู้ชม และเป็นสีสันของทั้งหนังและละครมาอย่างยาวนานหลายสิบปี คาแรคเตอร์ประจำตัวก็จะรับบทแบบซื่อๆเซ่อๆสวมหมวกเป็นประจำ และยังเป็นนักแสดงรุ่นใกล้ๆกับป๋าต๊อก หรือล้อต๊อกสวงทรัพย์สำรวย มีผลงานมากมายกว่า 200 เรื่อง ทั้งหนังและละคร และบทบาทหนึ่งที่ทำให้ทุกคนยังจำได้ก็คือ บทลุงเชย ในหนังเรื่องสามเกลอพลนิกรกิมหงวน เมื่อถึงบั้นปลายชีวิต ใช้ชีวิตเพียงลำพังในบ้านพักห้วงยามที่น้ำท่วมใหญ่ ได้จากไปนานถึง 3 วัน ถึงมีคนมาพบร่างไร้วิญญาณ ที่กำลังเปลี่ยนสภาพไปมากแล้ว วันนี้เราขอย้อนรอยชีวิตของตลกอาวุโส นักแสดงผู้เรียกเสียงหัวเราะให้กับเรามาอย่างยาวนานท่านนี้ ลุงโกร่งกางเกงแดง ด้วยความอาลัยรักและเคารพยิ่งครับ ลุงโกร่งกางเกงแดง มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าณรงค์รัตาพรและชื่อเล่นว่าโกร่งเกิดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2471 บางแหล่งข้อมูลบอกว่าเกิดวันที่ 20 มิถุนายน 2470 เคยรับราชการเป็นตำรวจอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ก่อนจับพลัดจับผลูมาเป็นพิธีกรให้กับวงดนตรีลูกทุ่งหลายต่อหลายวงด้วยกัน ภายหลังเลยมาตั้งวงดนตรีเองเสียเลย ชื่อแรกของวงก็คือ MS Brand ก่อนจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นฉลามบกและพรเกษม มีสุเทพวงศ์กำแหง ชรินทร์นันทนาคร และนฤทธิ์อารี เป็นนักร้องรับเชิญประจำ ซึ่งวงดนตรีฉลามบกของลุงโกร่งตอนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จมาก ความที่ลุงแกอยากหาจุดเด่นให้กับวงดนตรีของตัวเอง เลยไปตัดกางเกงสีแดง มาใส่กับเสื้อราชปะแตนจนได้รับฉายาว่าโกร่งกางเกงแดง เลยใช้ชื่อนี้เมื่อมาแสดงหนัง แต่บางข้อมูลบอกว่าที่มาของชื่อโกร่งกางเกงแดง มาจากการเข้าฉากปีนต้นไม้ในหนังเรื่องหนึ่ง แล้วดันทำกางเกงหลุดจนคนทั้งกองถ่าย เห็นกางเกงในสีแดงที่สวมอยู่ จากนั้นใครๆต่างเรียกแกว่าโกร่งกางเกงแดงมานับแต่บัดนั้น ลุงโกร่งกางเกงแดงเข้าสู่วงการทีวีก่อน ต่อมาก็ได้แสดงหนังเป็นตัวสมทบแนวตลก โดยหนังเรื่องแรกที่ลุงเล่นก็คือ เรื่องผู้ใหญ่ลีปี 2508 มีเพชรราชวราชเป็นนางเอก จากนั้นก็มีผลงานติดต่อกันมามากมาย โดยแสดงไปมากกว่า 200 เรื่อง ด้านชีวิตส่วนตัว ลุงโกร่งแต่งงานกับป้าเขียด หรือป้าตุ่มนภาพรหงสกุล ดารานักแสดงอีกท่านของวงการ ก่อนเลิกร้างกันไป ลุงโกร่งใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังมานับตั้งแต่บัดนั้น ที่บ้านพักในเขตเทศบาลตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หลังจากเลิกรากับป้าตุ่มหรือป้าเขียดนภาพรแล้ว ก็แทบไม่มีงานในวงการบันเทิงอีกเลย ด้วยความชราภาพที่เข้ามาเยือนสังขารของแกให้ร่วงโรยไปตามกฎแห่งสัจธรรม แต่ถึงกระนั้นลุงโกร่งยังคงวนเวียนอยู่กับบรรดากองถ่ายต่างๆ ด้วยการยึดอาชีพขายของที่ระลึกให้กับเหล่านักแสดงตามกองถ่าย หรือบางครั้งมีงานแสดงนิดๆหน่อยๆมีเข้าฉากไม่ถึง10 นาทีก็ถ่ายทำเสร็จ พอเสร็จงานแล้วลุงโกร่งยังอยู่กองถ่ายด้วยเหตุผลว่าอยากอยู่ดูบรรยากาศกองถ่ายเป็นนานๆก่อนกลับไปใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียวดายในบ้านพักย่านเมืองนนท์กระทั่งวันที่ 18 กันยายน 2554 เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที พันตำรวจโทรัศมี สายวงศ์ พนักงานสืบสวน สถานีตำรวจบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตภายในบ้านเลขที่ 119/31 ซอยบางม่วง 16 หมู่ 2 ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี จึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมภพ คูหาวิชานันท์ ผู้กำกับสถานีตำรวจบางใหญ่ นายพรเทพ ประดับพลอย นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางม่วง มูลนิธิร่วมกตัญญู และแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ รีบรุดไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่อนข้างทรุดโทรม บริเวณโรงจอดรถมีเก๋งสีขาวสภาพเก่า ใช้การไม่ได้จอดอยู่ โดยข้างรถมีศพนอนเสียชีวิตขึ้นอืด ส่งกลิ่นคลุ้ง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 3 วัน ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือ นายณรงค์ รัตพร อายุ 83 ปี หรือที่รู้จักกันดีทั่วฟ้าเมืองไทยในอดีต คือ ลุงโกร่งกางเกงแดง ดาราตลกชื่อดัง โดยผู้ตายใส่เสื้อยืดแขนยาวสีเขียว กางเกงขาสั้นสีแดง ในตัวพบบัตรประจำตัวประชาชน และเงินสดราว 1,000 กว่าบาท บริเวณแขนขวายังมีสายออกซิเจนห้อยติดอยู่ เป็นที่น่าเวทนาแก่เพื่อนบ้านที่มามุงดู บ้านที่ลุงโกร่งอยู่หลังนี้ ลูกสาวของลุงคนหนึ่งเอาไปจำนองไว้ แต่ลูกสาวคนนี้ก็มาถูกรถชนตาย ทำให้บ้านขาดจำนองไป จนลุงโกร่งต้องเช่าบ้านตัวเองอยู่ อีกทั้งมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัว ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ ลุงโกร่งเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้าน มีการนำกระสอบทรายมากั้นแนวป้องกันน้ำท่วม จนมีผู้มาพบร่างลุงโกร่งนอนเสียชีวิตดังกล่าว 69 STORIES ขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัว และขอกราบคารวะตาลัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ